หลายๆคนที่เคยเห็นคลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการนวดหน้าปรับรูปทรงหน้าโดยการใช้มือ หรือใช้เครื่องมือเล็กๆ น้อยๆในการทำเนี่ยนะครับผมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสามารถจะปรับรูปหน้าได้จริงครับการพยายามนวดหน้าตามทิศทางที่เหมาะสม หรือว่าการทำกัวซาหรือทรีทเมนต์หน้าต่างๆเนี่ยมีคอนเซปต์เดียวกันนั่นก็คือการพยายามทำให้เลือดบนหน้าเนี่ยมัน flow ดีขึ้นนะครับเมื่อ flow ของเลือดดีขึ้นก็จะลดการอักเสบ หรือว่าพาสารอาหารต่างๆ ขึ้นมาบนผิวหน้าได้ดีขึ้น พาออกซิเจนขึ้นมาได้ดีขึ้นทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดความเสื่อมโทรมของสภาพผิว แล้วก็ทำให้เกิดการซ่อมแซมของเซลล์ผิวที่ดีขึ้นนั่นเองครับ ฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลาย ๆ คนที่นวดหน้ามาตลอดหลาย ๆ ปีเนี่ยพบว่าผิวก็ยังมีความเนียนนุ่ม หรือว่ามีความหนึบกระชับอยู่นั่นเองครับ ส่วนอย่างที่2นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราเคยเห็นคลิปนวดบางอย่างที่มีความจำเพาะเจาะจงมากขึ้น หรือมีความหนักแน่นในการนวดมากขึ้นเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนรูปหน้าได้ หรือว่าเปลี่ยนสัดส่วนของหน้าได้จริงเนี่ยจริง ๆ แล้วในใบหน้าของเราเนี่ยมันมีโครงสร้างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโครงสร้างของชั้นไขมันนะครับทั้งชั้นตื้นแล้วก็ชั้นลึก โดยในแต่ละชั้นเนี่ยครับมันก็จะมีกลีบของไขมัน รวมถึงว่าในใบหน้าของเราเนี่ยก็จะมีโซนนิ่งหรือว่าผนังกั้นห้องของแต่ละห้อง ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีไขมันอยู่ใช่ไหมล่ะครับทีนี้เวลาที่เราต้องการจะปรับรูปหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันที่ชั้นไขมันเนี่ยแหละครับเราก็จะมีการปรับโดยการกดนวด หรือว่ามีการเปลี่ยนทิศทางทำให้ตัวกลีบไขมันเนี่ยมันไหลออกไปในทิศทางที่เราต้องการได้ เพียงแต่ว่ามันก็จะอยู่ในกลีบหรือว่าอยู่ในโซนของมันนั่นเองครับดังนั้นการเปลี่ยนรูปหน้ามันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้เล็กน้อยและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการปรับรูปหน้าในรูปแบบนี้ หรือว่าการทำให้คุณภาพผิวดีขึ้นในรูปแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในระยะสั้นมากๆ เช่นหลักวันด้วยซ้ำถ้าเราต้องการที่จะให้มีความเปลี่ยนแปลงในระยะยาว เราก็แค่ต้องทำมันทุกวันนั่นเอง แต่ถามว่าจะเยอะเพียงพอที่จะทำให้มีการปรับรูปหน้าอย่างมีนัยสำคัญไหมจริง ๆ ก็ไม่ ท้ายสุดก็ต้องกลับมาที่เครื่องหรือว่างานฉีดนั่นเองครับ